สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นเนื้อตะกั่ว ฐานเหลี่ยมองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพิจิตรผงใบลานวัดสุทัศน์เทพวรารามปี 2534 องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระศิวลีเนื้อดินสีแดงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทมีย่ามนะคะพี่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อลอยวัดเทพมงคลจังหวัดอยุธยาองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ลูกอมเก่าๆไม่ทราบที่อันนี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง หลังร5องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นสิงห์มงคลมหาบารมี จานยัน ใต้ฐาน ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อซุ้มระฆังสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังปี 2519 องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2520 จังหวัดชัยนาท องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังฆจายโภคทรัพย์ อุดกิ่ง หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ สวยนะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชเนื้อแก้วเขียวไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อพระฤาษีไม่ทราบสำนัก องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง ลอยองค์หลวงปู่ทวด ไม่ทราบวัดนะคะพี่ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเศียรพ่อฤาษี หลังจานยันไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระนอน พระพุทธไสยญาติไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่อิน สิริทัตโต วัดแหลมกวดหลังยานองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสมบุญ วัด สัมพันธ์บอง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้านหลังบรรจุชานหมากเส้นเกศาจีวรและปิดทองนะคะเลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวกฐิน49วัดธรรมารามองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพุทธซ้อนไม่ทราบที่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพ หลังร5ไม่ทราบที่ พระตรงนี้หักนะคะพี่ต่อไว้ตามรูป องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อทวดวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารรุ่นอุดมมงคลทักษิณองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์นาคปกวัดศิลขันธารามจังหวัดอ่างทององค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทององค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ หลังยันไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังเสือวัดศิลขันธารามจังหวัดอ่างทององค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะมี2องค์นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้จังหวัดชัยนาทตอกโค้ดนะคะพี่ทั้ง2อัน ด้านหลัง ปั๊มตายาง องค์ละ200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีรุ่นบูชาแปะมีแต่เฮง องค์นี้ขอที่200นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระ25พุทธศตวรรษเนื้อดิน องค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีปี 2541 องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมรุ่นสามกษัตริย์เจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังโฆสิตาราม กล่องนี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ